แนะนำตัวทางบ้านครับผม
เรือผมเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลครับ
วันนี้เราเจอใครเจอกับ
จัตุรัสครับ
เคยเจอไหม
ยังครับ
โอ้โหยาวเหลือเกินนะ
ครับ
เห็นยังเมื่อกี้เนื้อตัวเขาสูงมาก
ครับ
เห็นสไตล์การชกเขาไหม
เห็นไหมครับ
เขาประเภทยังไง
เดินเข่ามีเข่ามีศอกครับ
ของเรานี่ครบเครื่องเราสูงเท่าไหร่อะ
ครับ 170ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
60ครับ
ปีนี้อายุ
17ครับ
ชกมวยมารวมตั้งกี่ร้อยได้
40
40-50ได้นะ
ไม่ถึง50
ไม่ถึงนะว่า40กว่าแล้ว3ไฟหลังเป็นไงผลงานเรา
สามไฟหลังก็แพ้นอกชาโทนแล้วก็เสมอเทวดาเลยครับแล้วก็ชนะนอกอุปตักนิน
ชนะ2แพ้1วันนี้เวทใหญ่ไหม124เนี่ย
ก็ไม่ถ้าปกติ
วันละ
123
เราชกอยู่กันนะ123 124นี่นะ
122 123
อ๋อ วันนี้ต้องคุมกี่โลนะเวทนี้
3 โลกว่า
ก็ถือว่าคุมน้อยนะเพราะเวทมันใหญ่ขึ้นนะ
ใช่ครับ
วางแผนยังไงเจอมวยยาวๆนี้
แล้วแต่อาจารย์ครับอาจารย์สั่ง
แล้วก็ค่อยเป็นแก้เป็นยกไปยกไปเราเป็นคนจากจังหวัด
101ครับ
เราซ้อมที่ไหน
สกลนครครับ
ฝากให้กับเชียร์หน่อย
ครับพี่น้องสร้างมาสกลนคร101เป็นกำลังใจเก่งสยามครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ เอาละแนะนำตัวทางบ้านนะครับ
สวัสดีครับจตุรัสสปีดาครับ
วันนี้เจอเก่งสยามไม่เคยเจอ
ครับผม ครับ
เรายังยาวเหมือนเดิมนะ
ครับผม
วันเมื่อเช้าเกินเท่าไหร่
เคยมาประมาณเกือบ2 ปอนด์ครับ
เกือบ2 ปอนด์เราซ้อมที่เดิมไหม
ที่เดิมครับที่เดิมสมุทรปราการครับ
ที่จังหวัด ซ้อมมากี่วันรอบนี้
ประมาณเดือนหนึ่งได้ครับ
เราประเภทมวยเข่าฝีมือ
ก็มวยเข่าครับเดินชนนะใช่ครับ
ได้หมดอ่ะนะ เราชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วตอนนี้
ประมาณ57 58ครั้ง
ก็ไล่เลี่ยเขานะเราสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
ครับผม 176ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ประมาณ62ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
23ครับผม
3 ไฟหลังเป็นไงดีไหม
ก็ชนะน็อกหมดครับ
ชนะหมดเลยนะ
ครับ
ล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
124ครับ
เราก็ประมาณนี้124 123ไม่ได้แล้วมั้งได้ไหม
ได้ครับได้
ได้อยู่นะคุมไม่ได้คุมกี่โล124นี่
ก็ประมาณ 3-4 โลครับ
ก็ประมาณนี้ของนักมวยนะเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับ กำแพงเพชรครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ฝากเชียร์ด้วยครับคนกำแพงเพชรครับจะทำให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
โอเคขอโชคดีครับผม